ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ผู้สื่อข่าวไบรท์ทีวีประจำจังหวัดระยองคุณสมนึกกรมพักรายงานว่าเหตุเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำรวจสภ.บ้านค่ายจังหวัดระยองรับแจ้งมีอุบัติเหตุชนกันบนถนนสาย สามหนึ่งสี่สาม ตำบลหนองละลอกมีผู้บาดเจ็บจำนวนมาก ซึ่งเป็นเด็กนักเรียนและพนักงานโรงงาน หลังรับแจ้งตำรวจจึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้ความช่วยเหลือนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล ที่เกิดเหตุพบรถโดยสารสองแถวคนขับขี่เป็นผู้หญิงเสียชีวิตในที่เกิดเหตุส่วนเด็กนักเรียนชายและหญิงที่โดยสารมากับรถสองแถวมาเต็มคันรถได้รับบาดเจ็บเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้นนำเด็กนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลบ้านค่ายส่วนรถบัสรับส่งพนักงานโรงงานได้รับความเสียหายจอดอยู่ในที่เกิดเหตุ ตำรวจสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถบัสรับส่งพนักงานขับมาจากอำเภอบ้านค่ายมุ่งหน้าอำเภอนิคมพัฒนา เมื่อถึงที่เกิดเหตุรถยนต์โดยสารสองแถวรับส่งเด็กนักเรียนซึ่งมีหญิงวัยกลางคนเป็นผู้ขับขี่ออกมาจากทางซอยโดยไม่ทันระวัง ได้ขับพุ่งชนรถบัสรับส่งพนักงานอย่างรุนแรงเป็นเหตุให้หญิงวัยกลางคนผู้ขับขี่เสียชีวิตทันทีเด็กนักเรียนที่นั่งมาเต็มคันรถได้รับบาดเจ็บจำนวนหลายคนผู้ขับขี่รถบัสรับส่งพนักงานโรงงานรอมอบตัวกับตำรวจ หลังตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วตำรวจได้บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานเบื้องต้นและสอบสวนสอบปากคำผู้ขับขี่รถบัสรับส่งพนักงานเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงก่อนดำเนินคดีต่อไป
เป้ล้อเล็ก รถบัสรับส่งพนักงานนะครับ กับ รถ รับส่งนักเรียนนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นรถบัสรับส่งพนักงานคันนี้แล้วก็ อ่ะนี่นะครับเป็น นะครับ นะครับ